ไปแล้วลูกต้องไปแล้ว กระเป๋าแม่อยู่ไหนเนี่ย ฮะ
สิ่งที่มันอยู่ที่มือตัวเราเพื่อนทำอะไรมันก็เรื่องนั้นแต่ไหม ให้เต็มที่กับสิ่งที่ทำนะ
ครับไม่ก็สู้ๆนะ
พี่เต๋อเก่งมาก
อย่าเครียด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 
พี่เต๋อต้องทำได้
ครับผม
เชียร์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 พี่เต๋อนะ
สู้ๆเจ๊
ให้รายการ
จ้า
จ้า สู้ตายสู้ตาย
ไอ้เหี้ยเพื่อนยากโอเค เต็มที่นะมึง ฝากความหวังไว้กับมึงด้วยนะเว้ย
แน่นอนอยู่แล้ว ต้น
เจรักเจ
เต็มที่นะเว้ย
อย่าลืมบอกให้ด้วยนะ วันนี้นะ
ร้องไห้แล้วมันเป็นขอให้ต้นเต็มที่โอกาสก็รัก
เพราะนั้นที่เป็นโชคดีโชคดีนะ
ไปพี่แววพี่เหวยพี่จอย
จ้า
เจอกันให้เต็มที่เลยพี่
พี่แอนปูไป
รักกันมากโชคดี
ไปเอากระเป๋ามาลูกไป ไปเร็วเดี๋ยวก็เจอกันแล้วลูก
ได้
อะไร
โชคดีนะ วันเสาร์ศุกร์นี้นะให้โทร
ออกไปเลยเยอะ รู้ว่าเป็นอะไรได้
โอเคครับ อะไรนะ
เจอกันวันเสาร์
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
อยากกอดเราก็บอกมาต้องใช้สถานการณ์ค่ะ
อยากกอดต้นก็ไม่พูดหรอก
เลือกปะ ถ้าอยากกอดเราก่อนเลยไม่ต้อง
ก็เดินเลยได้ก่อนเลย
ไอ้ยักษ์
อันนี้เด้ อันนี้ได้
มะม่วงอ่ะ
จังหวะกัน
กังฟูไม่ได้เหรอ โทรศัพท์ ขอโทษนะคะ หาโทรศัพท์ไม่เจอ
เร็ว อย่าอ้อยอิงลูกอย่าอ้อยอิงเวลาลันไปเยอะแล้ว ออกนี่ หยุดยัง หยุดแล้วมั้ง
ตุ๊กตาหมี
มีเป็น กัน มีวัน จะไกลสักเท่าไหร่ จะตกลงสมสารใจ เฮ้ยคนสมุนตั้งหลัง ไม่มีคนที่จะรู้ใจ ไม่มีใครรักและตามใจเหมือนเพื่อนเก่า ไงตามใจแต่เรา
พี่หนาเฮ้ยพี่ไหนวะเข้าไปเข้าไปฟังว่าใส่เหรอ ไม่ใส่ได้ พี่หนูหาตังกูไม่เจอหาโทรศัพท์ไม่เจอใครเห็นโทรศัพท์ไปบ้างว่าวาง
เป็นป้าข้างหน้า
ห้องแดงอ่ะเรารถน้ำไม่ดูยังว่าเจ๊ก็อยากเขียนชื่อโอ้กชี ชีนำ ชู ชูไหน โอ้ยเหมือนห้องนึงมันจะหมดอ่ะ ก็ได้ จะได้เราออกไปไหน หลังบ้านไม่ไปอิมแพควันนี้หรอใช่ปะเออพี่พวกกลับบ้านจริงๆแน่เลย ทำไม ไม่ทำไมไม่ให้คนมาเที่ยวไหม แฟนคลับโวยเขาให้เราไปอยู่ข้างหลังเราพี่เพราะว่าให้เราเตรียม
ไม่ให้เราซ้อมด้วยไงให้เราซ้อมด้วย
ให้เตรียมแบบชุดนอนแล้วสองชุด
อ๋อใช่
ใช่ไหม อยู่หลังบ้านเลยไปไหนล่ะ
ไม่ป่วยไม่ป่วย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่ป่วย
สบายดี เสียงมา
ไหนไข่มดแดง
แบบใช่กลางวัน
นี่เหรอ
ไม่ป่วยไม่ป่วยไม่ป่วย
อร่อยลูก
ไม่ได้ป่วย
ไม่ป่วยแม่ส่งนี่
รับจ้างป่วยนะใครจะป่วย
ตอนนี้ใครจะป่วยส่งมา
รับจ้างป่วย ใครห้ามป่วย
ลูกฉันห้ามป่วย
เออห้ามมาส่งมาให้กูจะป่วยเอง
More than I get
พี่จะป่วยนะ
ช้อนไม่ค่อยมีนะ
หนึ่งเต็ม
หาแย่ไข่มดแดง
จะเป็นลูกเอฟหรือเปล่า
ข้าวเหนียวดำ โหแว่น
พี่ไทยมีไข่มดแดง
แว่นได้ใจมากอะแว่นพี่ไทยอะ
เซเลบมาก
เหมือนแมลงอะไรสัก
พี่ไทยพี่ไทย ขอแว่นซะ
ขอบคุณครับครู
ครูรักด้วยกัน
ไม่เป็นไรไม่เอาไม่เป็นไรลูก
กระเป๋าลูกอะ
พี่ไทย
หนูเอาทรายของหนูก่อนเลยลูก เพราะเดี๋ยวหนูต้องซ้อม
ใครยังไม่ได้ข้าวเหนียว
ซ้อมอยู่
ฝัน
เอาสิ เอากระเป๋ามาสิ
เดี๋ยวยัง
คุณเจ๊เลยครับ
ไทยไปเอากระเป๋ามา
เฮ้ย
น้องหมี
หมูเรียกเร็ว
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรจะไม่กินข้าวเย็นอยู่แล้ว
เดี๋ยวแบ่งกันคนละครึ่งเดี๋ยวเราแบ่งกัน
ไม่เป็นไรครับจะกินข้าวไม่
ทำไมต้องพี่มีปากเดียว
ตำบักฮง
จะได้ยัง ต้น
ครับ
ไม่
เต้นน่ารักเหรอ
มาดู
เร็ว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 
จะรู้เป๊ะจริง
อ๋อเลยกัน
มีเหตุผล
น้ำจิ้มแจ่ว
ไม่คอยเศร้า
ปลาร้าด้วย
ยังครับยังเขียนต่อไม่เสร็จครับ
มา
ตอนนี้คือมันครบแล้วแต่เราไม่ได้ตลกปากกาใส่
คุณนายก็ยังไม่ได้กินข้าวไม่ใช่หรอ
ยังเลยเปลี่ยนใจแล้ว
สงสาร
ถ้าได้ทานก็ใส่อ่ะ
ทางนี้แต่
ใส่
ฝรั่ง
ครับ
เกินแล้วล่ะพี่ว่าเกินแล้วล่ะ
ทานปลาร้าแล้วไปร้องเพลงเนี่ย
เขาหยิบไปหมดแล้วตั้มหยิบไปแล้ว
เหมือนกัน อ๋อกลิ่นก็ไม่ได้เหรอ ใช่เหรอ เออจริงด้วย ไข่มดแดง
ผมไม่เคยกินเลย
เดี๋ยวด้วยนะครับ
ปลาแดกอ่ะ
ไข่มดแดง
ลองดู
เปรี้ยวลูก
ผมไม่กล้ากิน อะไรเนี่ย อยู่ที่บ้านครับ
เฮ้ยมันคนไม่ได้จริงว่าจะไหม้แล้วนะ
เอออีกนิดนึง
โอ้เลอปลาแดกเขาใช้มือครับ เขาใช้มือทาน อันนี้ ต่อข้างๆ โว้ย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 สู้สู้
มานอนนี่เลย
พี่หาสมุดให้เวยๆก่อน สมุดเวยๆอยู่ไหน จ๋า จ้า
จบรายการจะได้เจอป่ะครับเนี่ย ฮะ
แหมเดี๋ยวออกไปก็ได้กิน กินเหมือนกันนี่แหละ
ตักไส้ด้วยพี่
ทำไมนี้ครับได้ตักมาแล้ว
ไหนเนี่ย
กินกี่ซองเนี่ย
คืออะไร
โอ้ยไอ้ ว่ามันหายไปไหนหมด
เอาเหรอหมดแล้วเหรอ อ้าว
ตัว
หยิบมาเผื่อนี่แหละ
อ๋อหยิบมาเผื่อ
อยู่ปะ ชน ขาดอีกหนึ่งคนไปด้วย ไปด้วย เฮ้ยไข่ต้มมาจากไหนอะ
ยังไข่ต้มนะ
อยู่นี่ไม่ไปปล่อยผมปล่อยผมปล่อยผมผมจะอยู่นี่ปล่อยผม ท่านไป
เจอกันวันเสาร์
เปิดเพลงครับเปิดเพลงเปิดเพลงแล้ว ไม่เปิดเพลงออกไม่ได้ เปิดเพลงครับเปิดเพลง ไม่เปิดเพลงอ่ะ เอ้า นี่ถ้าเป็นผมผมไม่เดินนะเนี่ยคุณเล็กสอนไว้ว่าเพลงไม่เปิดห้ามเดิน
ได้ครับ ขาลั่น
ไปไปออกมา ไป ไป
เราเคยเกลียดกันเมื่อตอนเราเป็นนักเรียนและยังเคยมีเรื่องกันไว้ เราเคยโกรธกันเมื่อเจอกันในชั้นเรียน
ไป
ไม่เคยยอมฟังผู้ใด
มา
ไม่เคยยอมให้กันอยากทะเลาะมีเรื่องกันทุกที จะเป็นไงก็ช่างมันแต่จะให้ยอมแพ้เป็นไม่มี พอเราเติบโตกลับเปลี่ยนแปลงความคิดเดิมและเราลืมที่ทำกันไว้ ทำความเข้าใจไม่ให้ใครมาซ้ำเติม จูงมือพากันก้าวไป หนักใจเราช่วยกันหากปัญหามีอยู่เราไม่กลัว หากว่าเราจะช่วยกันไม่มีวันความหวังจะมืดมัว
บางครั้งก็เจ็บเสียงไปบ้างอะไรบ้างนะจ๊ะ
จ้ะ นี่ผมไม่แดง
ส้มตำใส่อะไรด้วยอ่ะ ไม่กินแปลก
เยอะนะ
มากเลย
เดี๋ยวเพิ่งกินค่ะ
เงียบมากให้ตาย
กรอบ
พี่เต๋าครับทำไมถึงต้องดังแล้วแยกวง ดังแล้วทำไมต้องแยกวง
หนูช่วยค่ะ
พูดแล้วครับ
ได้7คน
ค่ะกด7ค่ะ
นาทีครึ่ง เบอร์7
เบอร์เกอร์ใครตั้งแต่เช้า
โอ้ใครมาอุ่นมันก็ไม่ได้กิน เลข7นะอ๋อเลข7เลยคือนาทีครึ่ง
มากเลยอ่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ข้าวเหนียวหมดแล้ว
มีไหมมีข้าวเหนียวอัดแข็งไหม
เฮ้ยมีข้าวเหนียวอย่าง
ข้าวหมูกรอบแบบกระทะดำๆนึกออกปะ ใช่นึกออกปะกระทะดำๆ
นี่ไข่มดแดงเอาเลยกวาดเลย
อย่ามาไฮโซ
งาไฮโซ
เอาบ้าน
มันม่อน
ล็อกมันบ้า
ขอกระทะดำ
ปังปังปัง
ใช่ใช่
ปักดังป้งเป้งป้งเป้งป้งเป้ง
มันอย่างนี้แล้วว่ามันไม่ออกก็ กินไก่แล้วอย่างเงี้ย
เกี่ยวไปรอด
เริ่มงุนงิดแล้ว
เยอะแยะ
นี่ทำอร่อยมากรู้ปะ
กินเส้นเล็กน้ำตก
กินแถวไหนคะทาพี่ปองกินผักเก่ง
ไม่ค่อยมีไม่มีเจ้าประจำกินที่กาฬสินธุ์ครับลุงบอกว่าไปไกลปลูกเป็นสวนเลยแล้วกันหลังบ้าน
ไม่คนกินผักแบบอร่อย
รถมาทั้งตอนนั้นเดี๋ยวจบดีนะจะซื้อเมล็ดพืชให้
เยอะ
ปลูกเต็มเลยนะสิ
กินที่กาฬสินธุ์
รู้รสว่าตัว
รามอินทราซอย19
อันนี้กด3ค่ะ
ประมาณ9เหรอครับ
ค่ะกดรามอินทราซอย19 19 อร่อย
ผมรู้จักสะพานควายครับ
อนุสาวรีย์ก็เยอะ
แต่ไม่เคยไปกินอนุสาวรีย์นะ
คนมากินตรงหมูเก๋า
หมดจำไม่ได้นานมากแล้วเด็ก
อนุสาวรีย์อยู่ร้านหนึ่งตรงริมคลองโอ้โหไปถล่มกับเพื่อนแบบ
ชามอย่างนี้ไหม
เรากินกันไม่เยอะใช่ไหมเรากิน
มันมาก
สองชามนะ
ไปกับเพื่อน4 คน
1,800
ไม่ถึงกี่ถ้วยไม่รู้จำไม่ได้ประมาณ5